กลับมาพบกับครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมเนี่ยให้เล่นกันมากมายเลย ก่อนอื่นค่ะเราทบทวนความรู้เดิมกันนิดหนึ่งนะคะ ที่เราเรียนทั้งหมดเนี่ยก็คือเรื่องของแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญใช่ไหมคะ แล้วก็แหล่งเรียนรู้หนึ่งที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือครูนะคะ แล้วทักษะที่สำคัญของครูในศตวรรษที่ 21 ก็คือ ครูผู้สร้างแรงบันดาลใจ ทักษะการสร้างแรงบันดาลใจ การเป็นครูผู้สร้างแรงบันดาลใจ 1อะไรคะ การสร้างบรรยากาศการเรียนรู้เชิงบวก 2. การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้โดนใจผู้เรียนหรือว่าการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบผู้เรียนเป็นศูนย์กลางหรือผู้เรียนเป็นสำคัญนั่นเองนะคะ ซึ่งคราวที่แล้วเราได้ลองเรียนรู้กิจกรรมอะไรบ้างคะ เราคือใคร มิตรภาพ แล้วก็ การแก้ปัญหา 5 ขั้นตอน การแก้ปัญหา 5 ขั้นตอนมีอะไรบ้างนะคะ ตระหนักรู้ปัญหาที่แท้จริง อุปสรรคในการแก้ปัญหาอะไรคะ วิธีการแก้ปัญหาที่หลากหลาย ประเมินแต่ละสถานการณ์ แล้วก็ เลือกวิธีที่ดีที่สุดนะคะ ในการแก้ไขปัญหา คราวนี้ถ้าเราเลือกแล้วมันเป็นไงคะ มันไม่ได้ผลแล้วก็ ขยับมาวิธีที่2ที่3อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วเราได้ลองเล่นเป็นอะไรคะ เป็นผู้เรียนที่เป็นไงคะ ถ้าเกิดว่า เพื่อนนะคะไม่ชวนฉันไปงานวันเกิดแล้วเป็นไงคะ ชวนเพื่อนทั้งห้อง ฉันแก้ปัญหายังไง อะไรคะ ปีที่แล้วฉันขอจักรยานแม่ไม่ซื้อให้มาปีนี้แม่ซื้อให้น้องนั่นเองนะคะ แล้วก็ปัญหาความรัก คราวนี้ก่อนที่เราจะไปละครออนไลน์ที่สนุกสนานอีกแบบหนึ่งเรามาทบทวนนะคะ เดี๋ยวครูจะขอให้โจทย์1ข้อนะคะ แล้วลองดูซิว่าโจทย์ข้อนี้เราแก้ปัญหากันยังไง พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วไปลุยกันเลย